แต่จะบอกว่าบนเวทีคือสั่นจริงอะไรจริงนะทุกคน คือแบบว่าสั่นกันจริงๆนะคะยินดีด้วยนะคะคนสุดท้ายค่ะคุณสุภวรรณค่ะ คุณสุภวรรณเชิญเลยนะคะ เธอ เขาได้จับเอวกันด้วยนะเขาได้สบตากันแบบโอเคยินดีด้วยค่ะนะคะปรบมือดังๆให้กับลูกค้า วี ไอ พี ของ ADDA ของเราทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณที่อุดหนุน ADDA สนับสนุน ADDA ของเราค่ะช่วงถัดมานะคะเรามาทำความรู้จักกับเขยมหาสารคามเอ้ยไม่ใช่สิ เรามาพูดคุยกันนะคะกับเต้าฉลามเอสของเรากันก่อนนะคะคุณเอสค่ะวันนี้เรามา ADDA Play Your Style เมื่อได้ยินคำว่า ADDA Play Your Style แล้วเนี่ยคุณเอสแบบคิดยังไงกับประโยคนี้คะ
ผมรู้สึกว่ามันคือการ เอ่อ present สไตล์ของตัวเอง ใช่ มันคือการแบบทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ใช่
อย่างเช่นวันนี้ที่จะมาเป็นเขยมหาสารคามใช่ไหมคะ
คนเขามีพ่อมีแม่
แต่ว่าพ่อแม่เราพร้อมที่จะยกเราให้เขาเลยใช่ไหมคะ ยกถวายพานแถมข้าวแถมน้ำแถมเงินให้ด้วยขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับผม
เธอพวกเธออยู่ข้างล่างยังเขินขนาดนั้นแล้วคิดดูฉันได้ขาสั่นอย่างนี้แล้วนะ คือจะบอกว่าน่ารักสุดๆนะคะคุณเอสขาในทุกๆปีเนี่ย ADDA ของเราจะมีแบบ innovation ใหม่ๆเลยหรือว่า new collection และในปีนี้เนี่ยเป็นรุ่นอะไรคุณเอสพอจะทราบไหมคะ
ก็ต้องเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เลยครับผม
เอ อคู่ไหนคะ
คู่นี้ครับ
คู่นี้เลย โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะคู่นี้
คือผมรู้สึกว่ามันใส่สบายแล้วก็ชอบที่ส้นสูงอะครับ เพราะว่ามันก็ทำให้เราดูสูงขึ้น
ดูสูงขึ้นแค่นี้ยังสูงไม่พอใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ ยังไม่พอครับ
อ่ะยังไม่พอ ต้องแบบต้องวัดไหมอะว่าเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่
ตัวจิ๋วมาก
เท่าไหร่อะเท่าไหร่อะเธอเท่าไหร่จริงๆด้วย
เท่าไหร่เลย ได้ครับผม
เขินจริงเขินจริงอะไรจริงเนี่ยขนาดอยู่บนเวทีแบบว่าเก็บทรงไม่อยู่คุณเอสขารุ่นนี้นอกจากจะเสริมความสูงแล้วเขาพื้นเขานิ่มไหมคะ
นิ่มครับผม แล้วก็ลุยน้ำได้
ลุยน้ำได้
ใช่
ใส่ได้แบบ
สำหรับการเล่นสงกรานต์สุดๆ
เออ เสริมไทยต้อง จัดสักแมทช์ไหมคะสงกรานต์เสริมไทยนะคะโอ้โหคุณเอสค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณเอสคุณเอสเดินทางมาถึงใส่รองเท้าคู่นี้แล้วยืนอยู่นานมากมันปวดเมื่อยเท้ามันรู้สึกยังไงบ้างไหมคะ
ชิลมากเลยครับ เพราะว่าใส่สบายแล้วก็นิ่มเหมือนแบบคือจริงๆผมเป็นคนเท้ากว้าง แต่ผมรู้สึกว่าเนี้ยก็ไม่ได้บีบเท้าแล้วก็ ก็มันเด้งๆนะครับ
มันเด้งๆใช่ไหมคะมันนุ่มมันใส่สบาย
ใช่ ครับผม
อ่าอันนี้คือรองเท้าคอลเลกชันใหม่เลยของปีนี้คู่ที่คุณเอสใส่
ครับ
แล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยรุ่นที่เป็นกระแสที่ได้รับความนิยมนะคะคุณเอสพอจะทราบไหมว่าเป็นรุ่นอะไร ของปีที่แล้ว
ให้พี่ spoil เลยดีกว่า
อ่าเธอเขาส่งให้ฉันด้วยแหละนะคะ สำหรับรองรองเท้านะคะรุ่นของปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เตยใส่นะคะทุกคนค่ะเป็นรุ่น Step Shoes นะคะหรือว่าเป็นรุ่นที่น้องๆที่แข่ง Cover Dance เขาสวมใส่กันค่อนข้างเยอะเลยนะคะรุ่นนี้จะบอกว่านะคะใส่แบบสบายมากเพราะว่านวัตกรรมของ Adda ของเราเนี่ยเป็นระบบฉีดที่ไร้รอยต่อนะคะพื้นมีสอง layer นะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นรองเท้าในรูปแบบของ sneaker บนพื้นที่นุ่มสวมใส่สบายเท้าสุดๆเลยค่ะคุณเอสค่ะคุณเอสได้เคยลองสวมใส่รุ่นของปีที่แล้วหรือยังคะ
จริงๆผมเพิ่งได้ลองเมื่อกี้ที่ผมเลือก แต่ว่าผมรู้สึกว่าสีรองเท้าของรุ่นเนี้ย match กับชุดนี้
อ่า
ใช่ก็เลย
แมทช์ไหมคะ
แล้วชอบไหมครับ ต่อ
พร้อมโอน
ต่อคิว
ต่อคิว คิวแรกคิวแรกตอนนี้ยาวถึงไหนแล้วคะคุณเอส
ก็
คิวแรกอยู่ไหนคะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม
คิวสุดท้ายอยู่ไหนคะ
ผมมองไม่เห็นหางแถว
เออ คิวหนึ่งคิวหนึ่ง คิวหนึ่งอยู่นี่ได้ไหมคะไม่ได้หรอคิวหนึ่งอยู่ไหนคะคุณเอส
เขาบอกว่าคิวหนึ่งอยู่สุพรรณ
คิวหนึ่งอยู่สุพรรณ พวกเธอแล้วแล้ว
ใช่หรือเปล่า
แล้วเราคิวเท่าไหร่มาอยู่สารคามเราคิวเท่าไหร่
ไม่ต้องน้อยใจนะ
อ่ะยอมให้สุพรรณนะคะอ่ะพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วคุณเอสค่ะวันนี้มามหาสารคามทั้งทีชาวมหาสารคามของเรามีเกมให้คุณเอสเล่นด้วย
ครับ ได้เลยผมชอบเล่นเกมมาก
เล่นคนเดียวจะเหงาไหมคะ
เหงา
เหงาเนาะงั้นเราหาเพื่อนเล่นดีกว่า
ได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวเราหาเพื่อนเล่นกันนะคะคุณเอสทีมงานค่ะ
เรียกชื่อจริงด้วย
โอ้โห โอ้โหข้างบนข้างบนอีกเยอะมากเลย
อะไรนะ ยืนข้างหลังแล้วจะเห็นหน้าไหมเนี่ย
โอเค
เล่นเกมอะไรกันดีครับ ปล่อยยิงฉุบ ง่ายเกิน ถ้าคนแพ้โดนอะไรดี
วันนี้คนแพ้แอดด้าก็เปย์หนักเหมือนกันนะคะคนชนะแอดด้าก็เปย์ให้นะคะลำดับนี้เดี๋ยวเราร่วมสนุกกันสำหรับลูกค้า วี ไอ พี นะคะที่นะคะเมื่อสักครู่ได้ถ่ายรูปไปแล้วตอนนี้เราจะได้มาใกล้ชิดกับศิลปินด้านบนเวทีเรียนเชิญลูกค้า วี ไอ พี ทั้งแปดท่านด้านบนเวทีค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะคุณพราวคุณรพีพันธ์คุณอันธิกาคุณน้ำฝนนะคะคุณดอลลี่คุณจิรฐาคุณธนาพรนะคะคุณลีดันเฟนะคะเชิญเลยค่ะ มาเลยค่ะนะคะเกมของเรานะคะเกมแรกจะเป็นเกมทายคำจากเงานี่เป็นเกมทายคำจากเงานะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็นสองทีมทีมละสี่คน เราจะแบ่งออกเป็นสองทีมทีมละสี่คนนะคะ โอเคเชิญด้านบนเวทีได้เลยค่ะ โอเคเชิญด้านบนเวทีได้เลยนะคะจริงๆดอวันนี้เรามีช่างภาพมาด้วยนะคะจากทาง
ไม่ต้องไม่
ADDA Thailand นะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวค่อยไปสูบรูปนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมไม่กัด
<laughs> โอเค อ๋อโอเคได้ค่ะนะคะลูกค้าท่านแรกไม่ได้ใช้กล้องตัวเองถ่ายนะคะอ่าเดี๋ยวถ่ายก่อนแป๊บหนึ่งโอเคท่าเดิมเลยโอเคหนึ่งสองสามอ่ะท่าไหนดี
ได้ครับ
น่ารัก โอเคนะคะขอบคุณค่ะโอเคลูกค้าทั้งแปดท่านนะคะเชิญบนเวทีเลยค่ะลูกค้า วี ไอ พี ของเรานะคะ ขึ้นมาเลย โอเคสี่ท่านแรกสี่ท่านแรกขออนุญาตยืนฝั่งนี้ค่ะสี่ท่านแรกยืนฝั่งนี้นะคะสี่ท่านแรกโอเคมาเลยค่ะสี่ท่านแรกยืนฝั่งนี้นะคะอีกสี่ท่านที่เหลืออยู่ฝั่งนี้นะคะโอเคเกมแรกของเรามีชื่อเกมว่าเกมทายจากเงานะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณเอสเนี่ยจับ นะคะผู้โชคดีขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็นะคะสำหรับการเล่นเกมของเราเราจะมีภาพเป็นภาพเงานะคะเป็นภาพเงาของกลุ่มสัตว์สิ่งของหรือว่าวัตถุปริศนาค่ะซึ่งเราจะให้คุณเอสเป็นคนถือภาพภาพนั้นแล้วก็ให้แต่ละทีมทำการทายค่ะแต่จะจับเวลาทีมละหนึ่งนาทีเพียงเท่านั้นนะคะทายได้ได้แต้มไปทายไม่ได้ถ้าลูกค้าคิดนานเกินไปลูกค้าจะสละสิทธิ์ได้เลยคือหมายถึงว่าไม่ทายตัวนั้นนะคะเราก็ มาด้านหลังข้ามไปให้ให้คนอื่นนะคะทายต่อนะคะทายเสร็จแล้วตอบถูกแล้วอ้อมมาด้านหลังว่าว่ายังไงเอ่ย โอเค
Or inter fans. So you guys play one by one, like one team per time, and you have one minute. If you can't guess, you can just give up and then go to the back and let the other person play. Okay? Alright.
Okay. Got it? Okay.
โอเค เอาละค่ะ มา ทีมไหนจะเริ่มแข่งก่อนดี
มีแต่คนอยากเริ่มก่อนทั้งนั้น
ใช่ มีแต่คนอยากเริ่มก่อน ทีมไหนดีคะ ซ้ายหรือขวา อ่ะไม่เป็นไรซ้ายก่อนเลย
นี่
อ่ะขวาซ้าย ทีมไหน ฝั่งนี้นะ โอเค มา ทีมนี้เริ่มแข่งก่อนนะคะ ท่านแรกพร้อมไหมคะ พร้อมไหมเอ่ยหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานจับเวลาเนาะ โอเค โอเค พร้อมไหมคะ ทีมงานเริ่มจับเวลาได้เลยนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ เพนกวินถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ คุณเอสบอกว่ากบยังไงหน้าตาอย่างนี้
เออ ก็กบก็ได้นะครับ กบแหละ
กบให้ใช่ไหม
กบกบ
อ่ะให้อ่ะได้ได้ได้อ่ะกบก็กบสองแล้วค่ะสองแต้มแล้วหนึ่งนาทีนะ
Cat.
แคทเอาโยโอ้โหโยเลยโอเคน่ารักจริงด้วยอ่ะสามแต้มละ
Was it?
Turtle
Turtle?
Turtle 勾起来，勾起来。
Hip Hippo potato?
แอนดูโอเคสี่แต้มแล้ว สิงโต
ก็ก็ดูเหมือนอยู่นะครับ ใครทำ
ดิฉันเอ็นดูใครทำรูป
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้
ห้าแล้ว
เลส
ใช่
โอเคหกแล้ว หมดเวลาหรือยังเอ่ย
เวเวเลีย
Yeah.
屁个屁。
โอเคหมดเวลาแล้วค่ะ ได้ไปทั้งหมดกี่แต้มคะห้าแต้มนะคะ ทีมแรกได้ไปห้าแต้มหมดเวลาแล้วคนสุดท้ายทันไหมคะ
ข้อสุดท้ายทันไหมครับ
คนสุดท้ายทันไหมคะ โอเค อ่ะ งั้นให้ละกัน โอเค เป็นหกแต้มนะ คนสุดท้ายให้นะคะ โอเคนะ เป็นหกแต้มนะคะ โอเค ต่อมาทีมที่สองพร้อมไหมคะ มาทีมที่สองพร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มค่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ใช่ใช่อาชีพ
อ่าอันนี้เป็นอาชีพ
ทหารถูกครับ
โอเค ตอบถูกนะคะ คนแรกคนที่สองค่ะ
นักมวย
นักมวย
โอเค ถูกต้องค่ะ
เชฟค่ะ
เชฟปะอันนี้อะไรครับ
น้องเอส
ฮะ
นักท่องเที่ยวแอร์โฮสเตส
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่แอร์
ยอมไหมล่ะ
ไม่ยอมได้ไหมล่ะไม่ยอมได้ไหมล่ะอ่ะยอมยอมยอม
นักดับเพลิง
อ่ะจริง โอเคคนถัดไปค่ะ
คนขายรองเท้าแอร์
อ่า อืมใช่
โอ้โห
อุ๊ย อันนี้ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะ อันนี้คาดหวังนะ
แฟนน้องเอสอ่ะวิลเลียม
ไม่ใช่ครับ
โป้
พิบเออใช่ นี่
อ่า
อ่า
โอเคหมดเวลาแล้วค่ะได้ไปกี่แต้มเอ่ยได้ไปสี่ สี่คะแนน โอเค
ใช่ครับมีชนะสี่
นับทันใช่ไหมคะพี่โอเคนับทัน โอเค สี่ไหมคะเมื่อกี้สี่ไหมทุกคนมีใครนับมีใครนับด้วยบ้าง ไม่ได้นับเลยมองแต่ศิลปินอย่างเดียวเลยนะคะ เมื่อกี้ไม่มีตอบผิดเลยตอบกันไปกี่รอบ อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานนะคะเดี๋ยวทีมงานคุยกันด้านหลังได้เลยนะคะโอเคแม่เมื่อกี้ได้กี่คะแนนนะคะอ่ะมาเดี๋ยวทีมงานมาคุยกันฝั่งนี้เลยสัมภาษณ์ฝั่งนี้ก่อนดีกว่าละกันนะคะได้เล่นเกมร่วมกันกับคุณเอสรู้สึกยังไงบ้างคะ หมดเวลาค่ะไปกันต่ออ่ะล้อเล่น
ดีใจที่ได้มาเล่นเกมกับเอสค่ะ แต่ตอนนี้จะเป็นลมแล้ว
อ่า
ทำไมคะ
ของไทยเข้าละ
ยังไม่ได้กินข้าวค่ะ
เอา
ยังไม่ได้กินข้าวเลยมารอคุณเอสตั้งแต่กี่โมงคะ
บินมาตั้งแต่ อ่า flight มันเป็น flight เจ็ดโมง แต่ว่าไปรอที่สนามบินตั้งแต่เที่ยงคืน
ไปรอที่สนามบินตั้งแต่เที่ยงคืน
กลัวตกเครื่องกลัว
โอ้โห
กลัวตกเครื่อง
วันนี้คือตั้งใจมาเจอคุณเอสโดยเฉพาะเลย
นะครับ ขอบคุณครับ
มีมีอะไรอยากจะบอกศิลปินของเราไหมคะไหนๆเขาก็ยืนอยู่ต่อหน้าเราแล้วตอนนี้
ก็ support เอสเสมอค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าเอสแบบอยากจะทำอะไรก็จะมีพวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่อยู่ใน live streaming support เอสเสมอค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักปรบมือดังๆให้กับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ โอเค อ่ะดังผลออกมาหรือยังเอ่ย ออกเวลามันหมดแล้วได้สี่แต้มนะคะโอเคทีมแรกได้ไปหกแต้มทีมที่สองได้ไปสี่แต้มปรบมือให้กับทั้งสองทีมค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการมอบรางวัลกันเลยนะคะสำหรับเกมแรกค่ะเนี่ยผู้ที่ชนะได้รับรองเท้าแอดด้าท่านละหนึ่งคู่นะคะส่วนทีมที่แพ้ไม่ต้องเสียใจค่ะมีพวงกุญแจจากแอดด้าปลอบใจเดี๋ยวรับรางวัลก่อนแล้วอย่าเพิ่งลงเวทีนะเพราะมีอีกเกมให้เล่นมีอีกเกมให้เล่นนะคะไหนๆวันนี้ก็แบบมาเจอกันใกล้ชิดสนิทสนมกันขนาดนี้แล้วนะคะแอดด้าจัดหนักจัดเต็มให้เลยสำหรับลูกค้า วี ไอ พี ของเรานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ ค่ะ
ใช่
ลูกค้าฝั่งนี้โอเคค่ะ ได้รับพวงกุญแจจากทางแอดด้านะคะ โอเคอ่ะโชว์นิดนึงค่ะ โชว์นิดนึงนะคะ มองกล้องกลางค่ะหนึ่งสองสามอาชิดๆกันอีกนิดนึง หนึ่งสองสามยิ้มค่ะ โอเคน่ารัก น่ารักสุดๆนะคะอ่ะแข่งอีกหนึ่งเกมนะคะ
ผมครับ อ๋ออีกหนึ่งเกม
อีกหนึ่งเกมใช่ค่ะ อีกหนึ่งเกมค่ะจะเป็นเกมไข่หันษานะคะคุณเอสขาซึ่งวิธีการเล่นเกมค่ะ เราจะมีเวลาให้ทีมละสองนาทีนะคะ ซึ่งจะต้องทำการคีบปิงปองจากอีกที่ไปลงในกล่องนะคะ ห้ามปิงปองตกนะคะ ถ้าปิงปองตกต้องกลับไปคีบใหม่ตรงจุดสตาร์ทโอเคนะ ทีมไหนที่คีบปิงปอง ได้มากที่สุด
Uh, you have to use the chopsticks to. Oh, you got it? Oh, very smart. Very smart.
โอเค ก่อนที่ ผู้เข้าแข่งขันจะได้เล่นนะคะ เราจะให้คุณเอสนะคะ เป็นคนที่คีบนำก่อน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือผมเป็นคนที่ลองทำให้ดูเฉยๆผมไม่ได้เล่นจริง
โอเคได้เลย
โอเค
ได้ ได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการจับเวลากันนะคะ สองนาทีนะคะ เอาทีมนี้แล้วกันค่ะ เพราะเมื่อสักครู่นี้ทีมนั้นเริ่มก่อนแล้วนะคะอ่ะ โอเค ทุกคนดูนะ เดี๋ยวคุณเอสจะทำการคีบปิงปอง
เฮ้ยง่ายอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ โอ้โห เขาทำเหมือนง่าย และดู เอฟ ซี บนเวทีขนาดยืนยังแบบว่า ใช่ใช่อ่ะทำแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอคีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อแถวด้านหลัง แล้วก็ให้เพื่อนคนถัดไปไปคีบนะคะ เขาคีบให้หมดแล้วว่า เอาที่หนึ่งไปเลยจ้า <laughs> น่ารัก
พอก็ได้เดี๋ยวผมให้คนอื่นเล่นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ <laughs> โอเค อ่า โอเค ค่ะ มา งั้นเดี๋ยว
อ๋ออย่าทีมโอเคทีมนี้เล่นก่อนใช่ไหมครับ
นี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคนที่หนึ่งมาต่อแถวตรงนี้นะคะ โอเค ต่อแถวตรงนี้ได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะทำการจับเวลา เดี๋ยวเราคีบนะคะ คีบเสร็จปุ๊บ เอามาวาง เสร็จแล้วปุ๊บเรายืนรอตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนคนต่อมานะคะ ก็คีบต่อ แล้วก็มายืนรอตรงนี้ แต่ว่าเราจะต้องถึงจุดหมายตรงนี้ก่อน เพื่อนคนต่อไปถึงจะคีบได้ โอเคนะ โอเคค่ะ อ่ะ มา พร้อมนะคะ
อ่าต้องดูสนุกขึ้นนิดนึงนะครับ <laughs> Boost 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 ไม่ออกไม่ออก boost boost <laughs>
โอเค อ่ะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการจับเวลา สอง นาที พร้อมนะคะ นับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ ไปเลย คนแรก คนแรก คีบลง ยืนรอ โอเค คนที่สองไป เต้นด้วยได้นะ
มือสั่นมากมือสั่นมาก
โอเค เธอต้องกลับมาก่อน ยังยังยังเธอยังเริ่มไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า สองนาทีเท่านั้น โอเค ไป โอเค ไป มาค่ะ มาคีบต่อ
วะ
อ่ะยังยังยังไปไม่ได้ โอเค มารอฝั่งนี้ได้เลยค่ะ โอเคอ่ะคีบต่อเลย สองนาที ทั้งสองทีมมีเวลาเท่ากันนะคะ อ่ะเริ่มใหม่ โอเค คนต่อไปไปค่ะ สองนาที มาเลยค่ะ
วะ
อ่ะให้ไหม ให้ไหมอ่ะให้ให้อยู่ ให้อยู่
ให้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 
คนต่อไปมาเลย คนต่อไปมาค่ะ อ่ะตกยังค่ะยัง
เฮ้ย เขาบอกว่าต้องโยกตามจังหวะเพลงด้วย
ใช่ อ่า สองนาที มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว คนต่อไป มาค่ะ มาต่อต่อ
ไม่สนิทกับร่างกาย เราไปดูในแฟนคอนนะครับ
เออเฮ้ยมาค่ะ คนที่หนึ่งมารอเลย อ่ะยังยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค ยกได้นะ ยกได้ เริ่มแบบว่า เริ่มสั่น เริ่มสั่น
เนาะไข่เริ่มดิ้น
ไข่เริ่มดิ้น
ดูเยอะอยู่นะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ
หนึ่ง
โอเค
โอ้
สำหรับทีมที่หนึ่ง
กี่ร้อยลูกครับเนี่ย
ได้ไปทั้งหมด ได้ไปทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย
โอ้โห
ได้ไปทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ ลูกพอดีค่ะ ปรบมือดังให้กับทีมที่หนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ทีมที่สองต่อแถวตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราคีบไปแล้วเราวนกลับมาด้านหลังเพื่อนได้เลยนะ เราคีบไปแล้วเราวนกลับมาด้านหลังเพื่อนได้เลยค่ะ มีเวลาสองนาทีเท่ากันนะคะ มีเวลาสองนาทีเท่ากัน โอเค พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนับสาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ
มือสั่นมาก
ยกได้อายางยางกลับไปจุดสตาร์ทใหม่ เดินไปยกไปได้เลยนะคะ ลูกที่หนึ่งมาแล้วค่ะ ไปต่อแถวข้างหลังเลยก็ได้ค่ะ ลูกที่สองมาแล้วอ่ะยางยางลูกสามยางค่ะ ลูกสองมาแล้วนะ ต้องให้เสร็จก่อนนะ อ่าอ่ะยัง
มือสั่นมากมือสั่นมาก
ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆได้เลย
อ๋อทำติดเล็บ Or maybe use your nail instead. เรามีตัวช่วยไหมครับ
มีตัวช่วยได้ไหมคะ อ่ะเป็นเพื่อนอ่าโอเค
มือสั่นมาก
โอ้โห สุดยอดไปเลยลูกถัดไป ตอนนี้สามลูกแล้วค่ะ สามลูกถ้วน สี่ลูก โอเค สี่ลูก ห้าลูกค่ะ หกลูกอ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวคนถัดไปรอก่อน โอ้ โอเค อ่ะ มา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 
เออ
โอเค โอเค เดี๋ยวเราต้องรอให้เพื่อนอะวางลงก่อนนะ เราค่อยคีบมา
เอาผู้โชคดีมาทรมาน
เห็นไหมศิลปินบอกว่าห่วงลูกค้า วี ไอ พี ของเรา ตอนนี้ได้สอง
เออ
สี่ หก แปด